อ่ะก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ใน รายการวายุโกสาธุกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาเล่นไมน์คราฟกันนะครับ ก็ วันนี้ก็ creeper ระเบิดโดยที่ creeper เพิ่งระเบิดไปผมก็เสียดายบ้านไปอย่างมากเสียเลยเสียนู่น เสียนี่เสียนั่นเสียนู่นโอ้ยเสียบ้านเลย จบเลย ต้องขี้เกียจมาข้ามอีกตรงเนี้ย โอ้ย ผมจะไปนี่ก่อน ว้า นี่ได้เนื้อวัวมาสองอันใช่ไหมล่ะ เอาที่ตัดไม้ไปก่อน เดี๋ยวผมจะไปตัดไม้ ดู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  แล้วผมจะตัด เอ้า มันทำไมได้ กิ่งไม้เยอะอะ แปลกอะ ผมก็ไม่รู้เช่นกันเฮ้ยกิ่งไม้มาเลยอะ อุ้ย ไม้หายไม้ไปทั้งต้นเลย ผมได้ไม้มาทั้งต้นเลยเนี่ยหกกิ่งเนี่ยโอ้ my god ไม่น่าเชื่อเลย ตอนนี้เราต้องรีบไปหาไม้เป็นอย่างด่วนเพราะว่าเราเราต้องเอามาทำบันไดอีกใช่ไหมล่ะ แล้วเราก็ต้องไปรีบหาดินอีกด้วย กินนะที่ไม่ตก ถ้าตกก็สวยแน่อุ้ย ผมตัดไม้สบายเลยนะ น่ะน่ะน่ะมันลงมาต้นเลยอะ ดูดิ แหละไม่ละโอ๊ย น่าจะอย่างเงี้ย เอาเหล็กมา ไม่เห็นน่ะช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วย ดี
ไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการแข่งขันของบุฟ
ไม่เห็นจริง ถ้าผู้ชมก็อาจจะมองเห็นนะผมว่า อะไรประมาณเนี้ยผมว่าถ้าผู้ชมอาจจะมองเห็นว่า ไม่ตื่นๆเลย พูดผมพูดจริงนะไม่ใช่ผมแกล้งนะ ผมพูดจริง หากว่ามันพูดไม่จริงแล้วผมจะพูดออกมาทำไมล่ะ
นี่เราสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส มาเชียร์ผู้แข่งขันของเราได้ ใครเป็นแชมป์ใน cover เหมือนขั้นเทพนะคุณรุ่งปรีดาก็เชียร์ได้นะฮะอ่ะพี่รุ่งครับเพชรวันนี้เป็นไงบ้างครับโอ้โหครับลูกอ้อนนี่แม่เหมือนน้องเมชยาเลยครับผม
เดี๋ยวผมครับก่อน
ครับพี่รุ่งครับ คือถนัดทั้งสองเพลงนะ
ไม้สัก
นะที่ที่ฟังนะเพลงช้าก็เก็บรายละเอียดได้ดีแต่มันจะมี
ว่ากดไม้แล้วมันไม่นี่หรอ
จะเร็วหน่อย นะครับผมก็คือเล่นสดนะทีนี้มันมันมันจะดูมันจะดึงดึงจังหวะไปนิดนึงนะครับแต่เนื้อเสียงก็มีส่วนช้าอยู่บ้างครับนะครับก็ถือว่าทำให้ดีวันพ่อตากสินแล้วก็มาติงนางต่อกันเนี่ยรอบนี้มามาอารมณ์ใช้ได้ทีเดียวอารมณ์สื่อสารนะครับปกติคือเพชรเขาจะไปเน้นเรื่องของการร้องอย่างเดียว
ได้ละ
อ่าร้องคือจะให้ร้องจะให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีมันลืมอารมณ์ไปไงรอบนี้ก็คืออารมณ์ก็มาด้วยแต่ก็มายังไม่เต็มนะอ่าคือว่ามันต้องสนุกออกมาจากข้างในจริงๆนะครับบางทีเราเราแกล้งสนุกกับสนุกจริงๆมัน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 ไม่เหมือนกันอ่าทีนี้เรามองเราก็มีสื่อมาบ้างสื่อมาบ้างหายไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็รับรู้ได้ก็ถือว่าทำได้ดีครับพอผ่านเข้ามาในรอบนี้ก็ไม่ธรรมดา
เดี๋ยวที่ขุดหมดเวลาก็เลยเอาเยอะๆนะครับผมก็
ครับผม รวมรักครับผม ชอบ พูดเหมือนอย่างที่เคยพูดเลยเรื่องร้องเนี่ยโอเคเลยไม่มีอะไรที่
ไป เริ่มเอาอันแรกไปก่อนเลย
จะต้องมาติมาวิพากษ์วิจารณ์
เดี๋ยวขุดยันมืด
ความหลัก การสื่ออารมณ์
หาของก็ไม่เจอ
เศร้าก็เศร้า
แล้วผมก็
เสียง
หาดินก็ไม่เจอ
หรือภาษาไทย
ไว้นะครับ
คือที่คัดลายมือสวยมากอ่ะ รู้หมดเลยว่ากอไก่ขอไข่อะไรเขียนตรงไหนถูกต้องตามหลักได้หมดเลยนะฮะน่ามองอ่านและเห็นชัด แต่ว่ามัน เสน่ห์ของมันอ่ะคุณคืออย่างที่ครูรักหรือที่ลุงบอกค่ะ แต่ข้างในความรู้สึกกับเพลง เวลาคุณยิ้มให้อะไรอย่างเงี้ย มันแบบนี้แบบคืออาจจะเป็นบุคลิกมันไม่สื่อกันอะแล้วแบบว่าเรื่องอารมณ์คุณอะมันมันมันยังไม่ได้อารมณ์อะนะคะแต่ถามว่าคุณร้องอะไรคุณแบบมากเลยแต่ยังไม่ได้อารมณ์สำหรับพี่แต่ละเพลงเออมันมันร้องแล้วมันข้างบนข้างหลัง คุณครับพี่อ๊อฟ คำแนะนำ กรรมการ คะแนนไม่ใช่ จริงๆแล้ว ต้องเป็นช่วงหน้า
มันกดไม่ค่อยได้นะก็เดี๋ยวสักครู่โอ้ย
ประกันชีวิตอาวุโสโอเคกล้ารับประกัน
เอาไม้หมดเลย
ทุกการเสียชีวิตด้วยประกันสูงสุดถึงสองแสนบาท
โอ้โหได้สี่สิบอันเลย
ไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพ เริ่มต้นแค่วันละหกบาท ไม่เพิ่มตลอดอายุสัญญาโทรเลยศูนย์สอง สามศูนย์ห้า ห้าแปดเจ็ดเจ็ด อยากทำแต่อ่านข่าวมา กลัวจ่ายไม่จริง ไม่ต้องกลัวครับเพราะอาวุโสโอเคจ่ายจริง
ให้ผมเอาไม้มาก่อน
แสนบาทคุ้มครองทันทีตั้งแต่วันแรกเมื่อเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ รับทุนประกันเต็มจำนวนพร้อมเบี้ยที่ชำระแล้วบวกเพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเสียชีวิตตั้งแต่ปีแรกรับเงินคืนเท่ากับเบี้ยที่ชำระแล้วบวก
อ่า มันก็จะสมบูรณ์แบบแล้วแบบมีบันไดขึ้นแบบประตูนะก็
ขนาดนี้
ขาดก็คือ เหล็กอะ
ความดันหัวใจ
เหล็กที่มันต้องมาเอาไว้ตรงนี้
เจ็ดสิบปี และไม่ต้องตอบคำถาม ศูนย์สอง สามศูนย์ห้า ห้าแปดเจ็ดเจ็ด
อยากทำแต่กลัวจะจ่ายไม่ไหว
ไหวสิครับเพราะเลือกจ่ายได้เริ่มต้นแค่วันละหกบาทเบี้ยไม่เพิ่มตลอดอายุสัญญา ถ้าเปลี่ยนใจก็ยกเลิกได้ภายในสามสิบวันโทรเลยศูนย์สอง สามศูนย์ห้า ห้าแปดเจ็ดเจ็ด
อยากทำนะ
ไว้มีน้อย
พิเศษให้ผู้หญิงนะแน่นอนค่ะ ค่าเบี้ยผู้หญิงถูกกว่าผู้ชายเฉลี่ย สิบหกเปอร์เซ็นต์
ประกันที่จ่ายครอบคลุมทุกการสูงสุดถึง สองแสน บาท แค่มีอายุ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบปี สมัครง่ายไม่
ผมเอาไม้เก็บไว้ก่อน
สุขภาพเริ่มต้นแค่วันละหกบาทเบี้ยไม่เพิ่มตลอดอายุสัญญาประกันชีวิตอาวุโสโอเค
ไว้
รวมสิ่งดีๆไว้ในหนึ่งเดียวทำครับเพื่อคนที่
มาก่อน โอ้โหเครื่องซักผ้าก็เปิด ก็เปิดอยู่นี่ค้างไว้อยู่อ่ะผมก็ ต้องเครื่องซักผ้าอะไรประมาณเนี้ยผมนี่ค้างไว้ เปิดค้างไว้เพราะว่าไม่ได้ซักอะไรนะ ก็ไม่ได้ซักอะไรมาก ก็เลยไว้อย่างเงี้ย งอเจอถ่าน แจ๋วอะเจอถ่านด้วยโอ้โห ถ่านบานเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขุดเหล็กก่อนรีบขุด เดี๋ยวที่ขุดเหล็กหมดเวลาก่อน เดี๋ยวผมขุดถ่านก่อน จะง่ายได้ท็อตเยอะๆ โอ้โหมีถ่ายแค่นี้เอง นึกว่าเยอะไปจนได้ที่แท้ถ่านมีแค่นี้เอง อ่ะ มีแค่นี้เอง โหประตูเกือบพังลมพัดประตู ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยทีผมตกหลุม ไม่มีใครช่วยหรอก จะทำยังไงกับของก็ไม่รู้
และให้กำลังใจกันว่าพวกเขาเหล่านี้แปลงโฉมเป็นใครกันบ้าง
อารมณ์ไม่ดียินดีมาซื้อสักหน่อย
ถ้าไปเที่ยวอย่างนี้เช้าไม่กลัวไม่กลัวก็กลัวจะไม่เช้า ว้าวเนื้อบัดนาว
จะทำให้รักเราเป็นตำนาน
อ่า เดี๋ยวเราต้องใช้เลข เนี่ยครับก็
พบกัน เก้า เมษายนนี้
เดี๋ยวผมจะหาวิธี เล่นเล่นมอสแสงเงาก่อนเพราะว่าผมยังไม่รู้วิธีเล่นมอสแสงเงาเลย อะไรประมาณนี้ผมยังไม่รู้ นะครับก็นี้บ้านเรา
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์นีเวียสายการบินไทย
ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ก็ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องกด เดี๋ยวผมจะไปไล่เองนะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับ ขอลาผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ดีใจนะครับ ก็คือ